การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอนบูรณาการความร่วมมือเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของครัวเรือนยากจนอำเภอเมืองลำปาง อำเภอเมืองลำปางมีครัวเรือนเป้าหมายการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยจำนวน 2,840 ครัวเรือน ซึ่งอำเภอได้กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามฐานข้อมูลใน TPMAP ภายใต้การบริหารงานและการประสานงานระดับพื้นที่ ผ่านคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเมืองลำปาง ทีมปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยง เน้นการบูรณาการจากทุกภาคส่วน กำหนดเป้าหมายการทำงานร่วมกัน ภายใต้แนวคิด งานแก้จนเป็นของทุกคนทุกหน่วยงาน ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุด โดยมีขั้นตอนการบูรณาการที่เป็นรูปธรรมดังนี้ 1. การตรวจสอบข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาครัวเรือน หรือสจพ.3 และสจพ.4 เพื่อใช้เป็นชุดข้อมูลเดียวกัน ในการกำหนดแผนงาน กิจกรรม การให้ความช่วยเหลือและการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ตรงกับสภาพปัญหาและความต้องการ 2. สจพ.อำเภอเมืองลำปาง ประชุมเพื่อให้การรับรองข้อมูลและกำหนดแนวทางวิธีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งขั้นตอนนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2565 3. ขั้นตอนหลังจากการรับรองข้อมูล ได้แก่ การลงพื้นที่ของหน่วยงานทุกระดับ ผ่านกลไกของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทีมปฏิบัติการตำบลและทีมพี่เลี้ยง สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างเห็นผลเป็นรูปธรรม และนี่คือตัวอย่างของผลสำเร็จจากการบูรณาการความร่วมมือแก้ไขปัญหาความยากจน ครอบครัวนายสมชายมณีวรรณ บ้านเลขที่ 221 หมู่ 3 ตำบลบ้านเป้า ตกเกณฑ์มิติความเป็นอยู่และมิติรายได้ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือมีดังนี้ 1. ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง มอบทุนการศึกษาจำนวน 1,000 บาท 2. นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง มอบถุงยังชีพและทุนการศึกษา 3. ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปาง มอบถุงยังชีพและทุนการศึกษา 4. พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบเงินกองทุนเด็กจำนวน 14,000 บาท 5. อบต.บ้านเป้า ประสานขอรับการสนับสนุนวัสดุสร้างบ้านจาก SCG 6. พัฒนาชุมชนมอบถุงยังชีพและเมล็ดพันธุ์ผัก 7. ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 1 ทุนเป็นเงิน 1,500 บาท 8. ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง มอบถุงยังชีพ ครอบครัวนางวันนี กันทิวงศ์ บ้านเลขที่ 180 หมู่ 3 ตำบลบ้านเป้า ตกเกณฑ์มิติรายได้ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการช่วยเหลือมีดังนี้ 1. นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางมอบถุงยังชีพและทุนการศึกษา 2. ประธานแม่บ้านมหาดไทยมอบถุงยังชีพและทุนการศึกษา 3. พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบถุงยังชีพและเงินสงเคราะห์จำนวน 9,000 บาท 4. อบต.บ้านเป้าสนับสนุนการปรับปรุงบ้าน กรณีที่นางวันนีไปผ่าตัดตา ระยะเวลาระหว่างพักรักษาตาหลังผ่าตัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางจะจัดถุงยังชีพจำนวน 4 ถุง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะช่วยค่าใช้จ่ายในช่วงหยุดพักทำงาน และสาธารณสุขอำเภอจะให้การดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ครอบครัวนางอ้วนเชื้อสิงห์ บ้านเลขที่ 117/1 หมู่ 2 ตำบลบ้านเป้า ตกเกณฑ์ด้านความเป็นอยู่และมิติรายได้ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือมีดังนี้ 1. ผู้ว่าราชการสนับสนุนการเพาะเลี้ยงบอนสีจำนวน 1,000 บาท 2. นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือ 3. ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปางมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือ 4. พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบถุงยังชีพและสนับสนุนการซ่อมแซมบ้าน 5. พัฒนาชุมชนมอบเมล็ดพันธุ์ผัก 6. ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางมอบถุงยังชีพ
ภายหลังจากการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นแล้ว สจพ.อำเภอเมืองลำปาง ได้ส่งต่อข้อมูลให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบเฉพาะนำไปวางแผนการพัฒ